สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักนะครับ ก็มาตามสัญญานะครับ ตาม ที่สัญญากับพี่น้องประชาชนไว้นะครับตามสัญญานะครับคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนนะ ทุกคนนั่นแหละเป็นไงไปดู สวัสดีครับขอบพระคุณคุณลุงตู้มากๆนะครับที่มาช่วยน้าตินเปิดหัวรายการน้าตินโชว์รถนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่น้าตินได้มีรถ Toyota Rocco ปี สองพันสิบแปด ของคุณพี่นิวณัฐวุฒิชาติรักนะครับ สีขาวมุก สวยๆนะครับผมจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับเริ่มต้นกันที่รถคันนี้ได้ใช้โช้ค Profender หน้าหลังนะครับและทำการยกสองหน้าหลังโดยการรองก้อน ด้านหน้ายังคงใช้ปีกนกเดิมแต่สลับด้วยการอัดลูกหมากยกสูงคอยาวนะครับ โดยทำการยกที่สองหน้าหลังเช่นเดิมและด้านหลังได้ทำการชักแหนบบรรทุกออกเจ๋งอันนี้บอกตรงนะครับ feeling นุ่มสุดๆกลับมาที่ล้อนะครับได้ทำการใช้ล้อเลนโซ่แท้แม็กก้างปลาลายหล่อสีดำดุรัดด้วยยางขนาด สองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ ยี่ห้อโยโกฮาม่ายี่ห้อดีจากญี่ปุ่นสุดๆกันไปเลยนะครับนุ่มเงียบแต่ดุดัน ตัดขึ้นไปด้านบนหลังคาแล้วนะครับได้ทำการติดตั้งราวหลังคางานเทียบนะครับอันนี้มีทรงโค้งไม่แนบนะครับแต่บอกตรงมากด้วยมิติสีสันรับกับ roll bar ติดรถมาจากโรงงานของ Revo แท้แน่นอน ตัดไปที่ด้านหลังนะครับได้ทำการติดตั้งกันชนท้ายงานเหล็กทรงโอบยี่ห้อออเรนเดอร์งานอย่างดีมาพร้อมห่วงโอเมก้ามีทางขึ้นอันนี้นะครับผมป้องกันการกระแทกจากด้านข้างได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโคลนทางดำหรือทางลุยออฟโรด ตัดไปด้านหน้าที่ฝากระโปรงนะครับมีทำการติดตั้งสกู๊ปหนาสองนิ้วลายดุทรงคลื่นนะครับอันนี้เสริมความดันด้านหน้าโป่งขึ้นมาพร้อมสอดรับกับชุดแต่งคิ้วโป่งล้อที่มาจากงานโรงงานอันนี้สวยลงตัวนะครับผมงานดุเขามาจริงๆซึ่งบอกตรงๆนะครับเจ้า Revo สองพันสิบแปด ตัวนี้นะครับผมเป็น Revo Rocco สีขาวมุกที่มีการตกแต่งพิเศษจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเติมนิดเติมหน่อยก็ถือว่าหล่อลงตัวกันเลยทีเดียวนะฮะได้ฉายาสมชื่อของเขานะครับผมเจ้า Revo หน้าหล่อปี สองพันสิบแปด เป็นยังไงบ้างครับพี่เพื่อนน้องน้าตินว่านิดๆหน่อยๆก็สวยแล้วนะครับสำหรับชาวออฟโรดและก็ชาวจัดทรงเมกาของพวกเรานะครับน้าตินต้องขอขอบพระคุณภาพสวยๆจากคุณพี่นิวณัฐวุฒิชาติรักมากนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์กับช่องรายการเล็กของน้าตินขอให้พี่นิวมีแต่ความสุขนะครับ ขอบพระคุณครับ และสุดท้ายนี้น้าตินต้องกราบขอบพระคุณพี่เพื่อนน้องเป็นอย่างมากนะครับ ที่เข้ามาชมรายการน้าตินโชว์รถในช่องอัศดาวุฒิมณีรัตน์เจริญตา และคอยให้กำลังใจน้าตินเสมอมานะครับน้าตินต้องขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขความเจริญ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ติดตามน้าตินเป็นอย่างนี้นานๆต่อไป ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ